โตโยต้าอยุธยาบริการดีจริงส่งถึงที่เลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะจูเลนะคะก็อยู่กับน้องฟ้าใสนะคะ ลูกค้าคนน่ารักของจูเลนะคะ แน่นอนค่ะซื้อรถกับผู้จัดการจูเลนะคะต้องมีช่อดอกไม้สวยๆให้กับคุณลูกค้าเป็นพิเศษนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะน้องฟ้าใสคะฝากน้องฟ้าใสบอก เอฟ ซี ทางบ้านพี่จูเลนิดนึงว่าน้องฟ้าใสซื้อรถ Toyota New Ativ ของเรานะคะ ตัวสปอร์ตใช้เงินออกรถ สามพัน บาทจบจริงไหมคะ
จบจริงค่ะ
แล้วพี่จูเลบริการเป็นไงบ้างคะ
ดูแลดีมากค่ะ น่ารักมาก มาส่งถึงที่เลยค่ะ
ประทับใจใช่ไหมคะ
ประทับใจค่ะ
อ่ะถ้าสมมติว่าน้องฟ้าใสมีเพื่อนมีญาติพี่น้องจะซื้อรถกับพี่น้องยังจะแนะนำมาซื้อกับพี่ไหมคะ
แนะนำค่ะ
แน่นอนโอเคแล้วถ้าน้องฟ้าใสจะมีอาจจะซื้อรถเพิ่มอีกมี
แน่นอน
plan คันที่สองคันที่สามคันที่สี่ยังจะเลือกพี่จูเลเหมือนเดิมไหม
เลือกเหมือนเดิมค่ะ
โอเค <laughs> โอเคค่ะยังไงนะคะพี่จูเลก็ขอขอบคุณน้องฟ้าใสแล้วก็ครอบครัวน้องฟ้าใสมากๆที่ไว้วางใจให้พี่ดูแลแล้วก็ที่สำคัญพี่ขออนุญาตนำคลิปนี้ไปลงสื่อออนไลน์หน่อยนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
โอเคค่ะแล้วก็การันตีให้พี่ทางบ้านนิดนึงว่าบริการดีจริง
บริการดีจริงค่ะ
โอเคค่ะยังไงนะคะฝาก เอฟ ซี แฟนเพจผู้จัดการจูเลนะคะคิดจะซื้อรถอย่าลืมคิดถึงจูเลนะคะบริการดีแน่นอนลูกค้า confirm ค่ะ